หนูโดนเขาตบนะ
ก็เราก็เป็นฝ่ายโดนตบอะค่ะ
ทำไมหล่อนไม่ตบกลับทำไมหล่อนไปปล่อยเขาตบหล่อน
พี่ว่าถ้าหนูสู้ทันตอนนั้นหนูจะปล่อยไปหรอ
โอ้อะฮะ
อีดิว มึงทำอะไรของมึง
เราก็ไม่ได้เป็นคนจุดไงคือเราอะเป็นคนโดนจุด ไปยกมือขอโทษเขาไปเลยจะได้แบบเคลียร์จบมันก็จะมีดราม่าต่อมาว่าโอเคแบบเหมือนเราไปแล้วเราเอาไปเอาเงินฟาดหัวเขา
ไป ไอ้ดิว
จ๋า
ไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเขาอีกลูก
ไม่เอาความเป็นจริงไม่ได้มีเลยถ้าประเด็นใหม่คือไม่ได้มีเลย
โอ้โฮ
เอาประเด็นเก่าของมึงอะไปฟ้องร้องใครเขาอีก
อ่ะแล้วประเด็นเดิมล่ะประเด็นเดิมยังไง
ประเด็นเดิมก็คือก็ทนายก็ยื่นฟ้องไปแล้วก็คือก็เดี๋ยวรอทนายสรุปค่ะว่าอะไรยังไง
อืม
ฉันโทรไปหามันดิวสร้างเรื่องอะไรลูกแม่
อา
หนูโดนเขาตบนะหนูไม่ใช่ไปตบเขานะ
อ่า
ใช่อันเก่า
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่เธอจะต้องพูดคำนี้กับสังคม
ใช่ไหมใช่ ใช่ ก็เราก็เป็นฝ่ายโดนตบอะค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆหล่อนไปปล่อยเขา
ก็ตามนั้น
โอ้โฮดู
ตบหล่อน คนอย่างหล่อนทำไมหล่อนไม่ตบกลับทำไมหล่อนไปปล่อยเขาตบหล่อน
โอ๊ย
พี่ว่าถ้าหนูสู้ทันตอนนั้นหนูจะปล่อยไปหรอก็หนูตั้งตัวไม่ทันไง
อ๋อสรุปที่หล่อนไม่ตบกลับเพราะว่าหล่อนสู้เขาไม่ทัน
มัน ก็หงายหลังไปอ่ะยกตัวขึ้นมาก็
โอ้โฮตั้งหลักไม่ทันตั้ง
ก็
เขาก็
หลักไง
ล้มอยู่ลุกขึ้นมาก็มีคนห้าม
หายไปแล้วเออ
อ๋
แล้ว
ใช่มันก็ไม่ทัน
อ
อ๋อแต่ดีแล้วลูกอย่า
จริงๆ
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่โชคดีที่เราหงายหลัง
ไปใช้กำลัง
อะฮะ
หล่อนเป็นคนที่ตอบคำถามได้ดีมากนะ
ลดนะชอบนะ
หนูโดนตบนะแม่หนูไม่ได้ไปตบเขา
ใช
อา
แล้วถ้าสมมติ
่ใช่
ถ้าหนูไม่หงายหลังหนูอาจจะสู้เขาต่อแต่เพอหนูหงายหลังไปก่อน
ก็ 100% ใช่ใช่
โอ้โฮ
จบใช่ไหม
นี่ว่าดวงคุ้มครองอ่ะถ้าไม่งั้นก็คือแบบเราคงแบบ มันเรื่องมันไม่ใช่อย่างนี้หรอกดิว่า
ดีแล้วดิวดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วอย่าใช้กำลัง
เออ
นั่นแหละ
เออ
เลิศมันตอบคำถามเลิศดีเนาะ
เลิศนะตรงไปตรงมา
เลิศ
ตรงไหมล่ะฮะ
ถูกอะฮะ
เนี่ยตรงจุดไม่ถามเนี่ยมันตอบแค่เนี้ย
ครับ
เอาตรงๆนะ
อือฮึ
ไม่รู้จะถามอะไรมันต่อแล้วอะ
ไม่แต่เราได้คำตอบยังไงแม่เราก็โอเค
จบ ก็คือว่ามันบอกว่าโอเคละคราวนี้ฟ้องได้เพราะ
ใช่
เอาเรา
เราโดนตบเราไม่ได้ไปตบเขาแต่
ใช่ใช่ใช่
อะฮะ
ถ้าวันนั้นไม่หกล้ม
อือฮึ
ไม่ล้มไปก่อนเรา
อา
ก็
อาจจะตบเขาอาจจะฟ้องเขาไม่ได้
เราก็อาจจะฟ้องไม่ได้แต่ตอนนี้ก็
โอเค
โอเค
คือก็ตามนั้นนะคะก็ปล่อยเป็นเรื่องที่ทนายเขาจัดการอะไรใด
ก็ให้ทนายจัดการก่อน
ฉันไม่ถามต่อแล้วเพราะแกตอบมาหมดแล้วนึกออกป่ะ
อะฮะ
ๆโอเค
อย่างเช่นเอ้า ไอ้เรื่องจุดพลุอีก
<chuckles> โอ้โฮ
นั่นทางนั้นรับไปพอๆกันเลย
ครับ พอกันเลยครับ <chuckles> ครับผมสอง
สองบ้าน
ไม่ใช่เอาจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนจุดไงคือเราอะเป็นคนโดนจุด
บ้าน
แต่เราก็ไม่ได้อยากจะโทษว่าโอเคมันเป็นความผิดเขาหรอกแต่ทางนี้ทางนั้นโอเคเราก็ ถ้าเราผิดเราก็ไปขอโทษให้ตรงจุดไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ก็ถูกก็ไอ้ดิวเลยบอก
ใช่ ใช่
หนูก็ไม่ได้เป็นคนจุดเพราะหนูถูกเซอร์ไพรส์
ใช่แต่
อืม
แต่มึงเซอร์ไพรส์กว่าที่ทัวร์ลงมึงเลย
ด้วยความที่แบบ ใช่แต่ด้วยความที่ว่าตัดปัญหาจบใดๆก็คือวันนั้นก็ออกจากโรงแรมใช่ไหมแล้ว
อืม
อืม
ก็ไปตรงพื้นที่เลยดี
อะฮะ
อืม
กว่าแล้วก็ไปยกมือขอโทษเขาไปเลยจะได้แบบเคลียร์จบอย่างน้อยคือคนตรงพื้นที่อ่ะจะได้เคลียร์ใจไง
อืม
โอเค
อืม
เราจะได้ไปต่อกันแล้วอะไร
นะฮะแล้วก็ชาวบ้านเขาจะได้รู้ว่าเราจริงใจกับเขาด้วย
ใช
แต่การไป
่ใช่
ถูกต้อง
ขอโทษเขาถึงที่เนี่ยอันนี้เราเห็นด้วยนะ
อือฮึ
ใช่ใช่ใช่
ก็ลงไปเลยช่วยเหลือกันจะ
ใช่ซึ่งมัน
ถูกต้อง
น้องหมาน้องอะไรก็ว่ากัน
ก็จะมี ใช่ซึ่งมันก็จะมีดราม่าต่อมาว่าโอเคแบบเหมือนเราไปแล้วเราเอาไปเอาเงินฟาดหัวเขาซึ่งในความเป็นจริงคือสถานการณ์มันไม่ใช่แบบนั้นนะคือเราขอโทษเรานั่งคุยถึงสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะคุณป้าเอาขนมมาให้กินเราก็เลยลามไปถึงขนาดที่ว่าโอเคเรามีการบริจาคของ
ไป ทุกคนก็ลำบากหมด
อือฮึ
อืม
600ครัวเรือน 700
อะฮะ
อืม
ครัวเรือนให้กับ
รวมไปถึงน้อง
เป็นการคำ
เขา
หมาด้วยน้องหมาก็ด้วย
ขอโทษจากคุณ
<clears throat> จริงๆมันก็เชิงเหมือนคนเห็นใจกันคนไทยเห็นใจกันด้วยแล้วก็อาจจะถือว่าเป็นการขอโทษด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเจ้าของหมาไอ้หมาตัวนั้นน่ะนี่นางทำบุญอย่างนี้เจ้าของหมาตัวนั้นบอกเอาละลูกอโหสิกรรมเรามาร่วมหล่อพระด้วยกัน
ใช่ก็หล่อพระทำ
อนุโมทนาบุญ
หรอ
ใช่หนูก็คือเหมือน
สาธุ
โอ้โฮได้หล่อพระเลย
กับว่าหลังจาก เหตุการณ์นั้นคือเราก็คุยกันตลอดเลยค่ะกับพี่ติ๊ก
เออ
อะฮะ
ก็คือหล่อพระด้วยกันแล้วก็ช่วยประสานว่าโอเคของจะถึงมือชาวบ้านยังไง700 ครัวเรือนอะไรอย่าง
เออเออเออ
ก็การไปได้ช่วยคนไปเลย
เงี้ย ใช่ก็ได้ช่วยคนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช
เอาเหอะเห็นไหม มันก็ยังได้ดีเพราะฉะนั้น่ไอ้การที่ทัวร์ลงฉันแกได้ช่วยคนฉันก็โอเค
อ่
โอเค
อะฮะ
จบ
อนุโมทนา
นะครับ
า
จริงถือว่า
แล้วช่วยทั้ง
อนุโมทนาบุญด้วยกัน
อนุโมทนาบุญ
หมู่บ้านเลยนะ
อ่ะ
อย่างน้อยเห็นไหมถ้าอย่างนั้นคนอย่างมันจะไปเดินตามบ้านไหมล่ะ
ถูก อะ
ถูก
ฮะ
ถูก
ไหมล่ะ
นี่ไง
ใช่
ใช่
เราก็ได้บทเรียนว่าเราก็จะไม่จุดพลุแบบกลางค่ำกลางคืนมันก็รบกวนคนอื่นถูกไหม
ใช่ใช่
มันก็พูดกับมันถูก
เออ อืม
คืออาจจะทัวร์ลงป่ะ พี่วันแรกฉันถามมันฉันโทรไปด่าป่ะ
โทร
อืม
ฉันด่ามันตั้งแต่วันแรกเลย
โทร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 จริง
โอ้โฮอะฮะ
อีดิว มึงทำอะไรของมึง
<chuckles>
มันตอบกลับมาคำเดียวพี่เอาใหม่พี่ไปตั้งสติก่อนทำไมอะ
อะฮะ
หนูไม่ได้จุดแฟนหนูจุด
อะฮะ
แฟนหนูว่าจุดแล้วพี่จะมาด่าหนูทำไม
ๆเออใช่ใช่ ใช
อะฮะเซบาสเตียน
่
นะครับพอรุ่งขึ้นไปขอโทษขอโพยเป็นสเตบัสโล่งเลย
อืมใช่ก็จะแบบก็
นะฮะ สุดยอด
<laughs> โอ๊ย
<laughs>
<chuckles>
ซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยคุณจะเชื่อไหมฮะ ไอ้ดิว มันเป็นคนที่ชอบมูตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ
อาใช่
ครับ
สมัยเด็กๆถ้าทำพิธีฉันต้องโทรเรียกมาก่อนคนแรก
มูเตลูสู้
อะฮะ
ใช
ตายทางนี้
แต่ทุกวันนี้มันใช้วิธีโอเคเมื่อมันรวยขึ้นมาปุ๊บมันเริ่มบอกโอเคอยากจะไปทำบุญที่นู่นที่นั่น
่ ใช่ก็กลายเป็นคนเหมือนโรคจิตบ้าทำบุญไปเลยพี่มดทุกวันนี้ก็คือแบบบริจาคทุกวัน
อืม เออ
ข้าวทุกวันอะไร
อืม
อือฮึ
อย่างเงี้ยวงเล็บเลยอะว่าทุกวันจริงๆแล้วเหมือนพอไม่ทำแล้วก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะอะไรเราถึงอยากทำขนาดนั้นดิว
ไม่รู้อ่ะพี่เอาความเป็นจริงว่าดิวไม่รู้เลยอะว่าเพราะอะไรแต่รู้สึกว่าถ้าช่วยได้แล้วเราไม่ไ
อืม
ไม่เดือดร้อน
ด้เป็นอะไรไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเถอะก็ช่วย
ไม่ได้ลำบากอืม สบายใจเราอะเนาะ
สบายใจเนาะ
เออก็ช่วยก็แค่นั้นเลยอ่ะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยอ่ะ
เออ ไม่ได้ซับซ้อน
โอเค
ใช่
เขาบอกทุกวันนี้แกเป็นแบบว่าเป็นมาเฟีย แกรู้สึกยังไงบ้างไม่รู้ว่าเขาบอกแกเป็นมาเฟียไงวะ
มาเฟีย พี่ว่าหนูเป็นมาเฟียไหมล่ะ คือความหมายคือแบบเกิดปัญหาหนูยังไงค่ะพี่ช่วยหนูด้วยนะ
ตลกดีอะมาเฟียเขาคุยกันเนาะสองคน
เป็นมาเฟียไหมล่ะ
ถูก <chuckles> นะครับผม
เนี้ยมาเฟียถามกันเองหนูเป็นมาเฟียเหรอลูกแล้วแม่ล่ะเป็นมาเฟียไหมคะอย่างเงี้ยเนี่ยตลกดีอะชอบชอบ
<chuckles> ใช่ เออ นะคู่นี้ก็ทันกันอยู่แล้วไม่ต้อง
มันก็ไม่ได้
เออ
ห่วง
คือถ้าหนูเป็นมาเฟียก็คนที่อยู่เบื้องหลังมาเฟียก็คนข้างๆหนูเนี่ยแหละ
<chuckles>
ไม่ใช่ใครหรอก
แม่มดดำนี่มาฟรี
อีดิวเดี๋ยวทัวร์ลงอีก
<chuckles> ครับผม
จริงๆก็คือเพื่อนของก็เป็นอยู่เพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
อ่าฮะ
นึกออกป่ะ
อืม
บางคนก็เลยบอกอ้าวรู้สึกยังไงดิวเวลาที่หนูเจอข่าวลบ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 เนี่ยทำยังไงกับชีวิต
ใช่ ไม่ดิวก็รู้สึกว่าเวลาเจออะไรก็แก้ปัญหาไป
อืม
ตามเรื่องตามราวให้ตรงจุดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนไม่ค่อยดราม่ากับอะไรนานๆก็คือ
อือหือ
อืม
ขอโทษแล้วถ้ายังโดนด่าอีกก็ไม่ได้สนใจเรื่องโดนด่าแต่ถือว่าเราได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เข้าใจว่าคนก็จะชอบพูดเลยนะว่าคนไทยชอบว่าเอะอะชอบขอโทษ
อืม อืม อืม
เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วโดยการที่เราจะพยายามขอโทษให้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ไม่พลาด
นั่นแหละ ฉันว่านี่เป็นการสัมภาษณ์ที่แบบตรงไปตรงมาคุณอยากรู้แล้วก็มันถือว่ามันตอบหมดทุกอย่างเนี่ยมโนเนาะ
ใช่
อืม
อย่างนี้ตอบหมดแล้ว
ฮะ
วันนี้เอาจริงๆที่ต้องเอามาเพราะว่าจะขายน้ำหอมที่เธอเป็นพรีเซนเต่อร์
ใช
ใช่
เรื่องฟงเรื่องแฟนไม่รู้จะคุยเลยแกแล้วก็พูดไปหมดแล้วเนาะ
ใช่มันก็พูดไปหมด
เจอที่ไหนอะไรยังไง
ภาพเขาชัดเจนหมด
ใช่
อ่าฮะ
อ่ะ
ใช่ใช่
แต่งไหมคนนี้แต่งไหมดิว
ก็เราก็ยังไม่ได้คุยถึงขนาดนั้นเพราะเรายังไม่ได้คบกันเป็นปีเลยอะพี่
เออ
แต่มันเป็นข่าวเยอะเหมือนแบบเราคบกันนานมากเลย
<chuckles> โอเคแต่ feel good
ไม่แล้ว
อะนึกออก
ตอนนี้
ใช่ไหมล่ะณวันนี้
ปะ
feel good feel good
ใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
ทุกวันนี้ก็คือมีความสุขดีไงแ
อ่า
โอเค
ต่คือแบบจะให้คบ6 เดือนแล้วก็หนูแต่งแน่เลยค่ะ
อ่
เราก็ยังไม่มั่
มันก็ไม่ใช่
า
นใจจะพูดแบบ
อ่ะไม่ใช่
ไม่แต่โอเคล่ะอู้ดูสิผู้ชายเ
นั้น
อ่าฮะ
จริง
ห็นไหมล่ะคือผู้ชายก็หน้าตาโอเคถึงจริงแม่งนี่โดนกักตัวปุ๊บยังไงกักตัวปุ๊บซื้อรถให้คันซื้อรถให้คันอุ้ยผู้ชายรักหล่อนขนาดนั้นหลงหล่อนขนาดนั้นโอเคไอ้ดิวจริงๆฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยแกเนี่ยมือตบยังไม่ผู้ชายหลงแกทุกคนวะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ต้องขายน้ำหอมเพราะอะไรวะผู้ชายหลงแกเพราะอะไรวะ
โอ้โหมดไม่หลงได้ยังไงสวยขนาดนี้
ก็เรา ไม่หนูว่าหนูเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วหนูเขารู้รับรู้ได้ว่าหนูเป็นคนดี
อ่า
อ่า
โอเค
หมายความว่าดีจากจิตใจจริงๆอะไร
<chuckles> อ่
อืม
อย่างเงี้ย
า
คือก็มันก็อาจจะผิดคาดว่าแบบเฮ้ยดูหน้าร้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่าฮะ
แต่อยู่บ้านทำกับข้าวให้กินอะไรอย่างเงี้ย
า อ่
อ่า
หรือเปล่าเข้าใจความหมายปะ
า
มันอาจจะแบบเป็นอย่างนั้นก็ได้
<laughs>
อ่
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยหรือ
อ่า
า
เปล่า
ฮะ
พอคนอยู่เห็นตัวตนที่แท้จริงก็
ดีกว่านะ
ถูก
จะหลงรัก
ใช่
ดีว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่าง
ชอบประทับใจ
อ่าฮะนิสัยดี
เงี้ยใช่
อืม
เห็นก็บอกว่าถ้าสมมติงอนปุ๊บแฟนก็จะมีของมาง้อตลอด
เอาง่าย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลย ไม่ใช่อันนี้ใครบอกไม่ใช่ ไม่มี
ไม่ก็เราเห็นตามภาพไงเธอ
ๆโอ้ ถูก
เวลาเธอลงรูปไงเธอฉันก็เห็นว่าอ๋อเดี๋ยวรถมาจอดเดี๋ยวดอกไม้มา
รถ สปอร์ตอะไรเงี้ยน้องดิวยังไง
ไม่ใช่อันนั้นก็คือเขาอยากจะให้เขาก็ให้เองแต่เราไม่ได้งอนอะไรเพราะว่า
ส่งเดี๋ยวอะไร อ่า ไม่ได้งอน
พอเริ่มแก่ขึ้นเราก็ไม่ค่อยได้งอนอะไรแล้วอะแบบไม่ค่อยทะเลาะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ อืม
ไอ้ดิวฉันรู้จักแกตั้งแต่10 กว่าเหรอ
อะไรนะคะ
ฉันรู้จักฉันเจอแกตั้งแต่10 กว่าเหรอ
ใช่พี่มด
วันนี้แกอายุเท่าไหร่แล้ว
31แล้วค่ะ พี่มดน่าจะเจอหนู16อะ
<chuckles> 15 ปี
วันนี้คือ31แล้วค่ะ
ใช้คำนี้ละกันค่ะหนู
นานมาก
ครับผม
เจอพี่มดเกินครึ่งชีวิตแล้วค่ะ
อะ